ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็ มาดู ว่า อันนี้ ว่ามันมีอะไรบ้างที่โผล่มาใหม่แล้ว ก็ไปดูกันเลย มาดูอย่างแรกที่มันจะโผล่สีเหลือง แสดงว่าอันใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะสีเหลือง แสดงว่าอันใหม่ขึ้นมาของจริงค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ อันที่วงนะคะหลังนี้ค่ะ ที่มันจะโผล่ขึ้นมาแสดงว่าน่าจะอัน โอเคแล้วก็เข้าไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้างในนี้ โอ้โหในนี้โล่งมาก ในนี้ไม่มีสักชิ้นเลย ดูดิ มันสามารถปิดได้ โอ้โหตรงนี้โล่งได้ไปยังได้เลยโล่งจัด โอเค ดูดิไม่มีอะไรสักชิ้นเลย แน่ มาดูที่ว่า โอ้ ถ้ามันจะโผล่สีเหลืองขึ้นแสดงว่าอันนี้ ร้านมาใหม่ดูดิ ไม่รู้ว่าร้านใหม่ของ ร้านบะหมี่ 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 โอเค แล้วเราก็ไปดู ถ่ายรูป อุ้ยอันนี้เหรอ มันคืออะไร โอ้ มีสนาม อะไรเนี่ย มีโผล่มาใหม่เลย แล้วเราก็มาดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคืออะไร อุ้ยสนามบิน สนามบิน นี่สนามบินของจริงนะ สนามบินด้วย แล้วเราก็จะ ไปดู ที่มันโผล่ อันนี้ดูโขกสีเหลืองมาชัดๆเลย โอ้ อะไรวะสวยจัง ทำไมมันดูสวยงามจังเนี่ย เรื่องของแท้นั่นเนี่ยของแท้ของแท้เลยเนี่ย ดูดิไม่มีอะไรเลย ก็สวยงามอยู่นะ ถ้ากดเข้าไป โอ้ ว้าว โล่งตาจัดอะ อุ๊ยเขาจัดมาให้สวยขนาดไหนเนาะ โอ้ขยายใหญ่มาก ดูดิ จัดเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจัด มาดี มาก ยังไง โอ้มีอันนี้มาด้วย โอเค ให้เปลี่ยนตู้ โอเค ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย